ครับกลัฟครับล่าสุดไปอิตาลีมา
เพิ่งกลับมาใช่ไหมลูก
เป็นไงบ้าง
ใช่ครับผมก็ตื่นเต้นครับผมเพราะว่ารอบนี้เราไปกับแบรนด์ Ferrari ด้วยครับผมก็เป็นแบรนด์แบรนด์ใหม่ที่เราไม่เคยมีโอกาสได้ร่วมงานมาก่อนครับผมครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงาน
อืม
Ferrari ครับผมก็ดีใจประทับใจมากๆครับ
เขาบอกว่าเราเป็นคนเดียวเลยในไทยที่ได้ไป
อืม
อ่าใช่ใช่ครับผมก็นั่นแหละครับก็เจอพี่ๆเพื่อนๆชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะครับผมก็ตื่นเต้นมากๆ
อืมแล้วครั้งนี้มันเปิดประสบการณ์อย่างไรกับเราบ้างครับเพราะหลายเราเราเคยไปหลายที่มาแล้วแต่ครั้งนี้
ใช่เอาจริงๆผมอาจจะเคยร่วมงานกับแบรนด์ที่แบบเป็นแบรนด์แฟชั่นจ๋าๆอย่างเช่น Gucci หรือว่า Onitsuka Tiger อย่างเงี้ยครับผมแต่ไม่เคยร่วมกับแบรนด์ที่เป็นเอ่อแบรนด์รถแต่ว่าเป็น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 แบรนด์ที่แบบ represent เรื่องรถซะเอ่อเป็นเป็นหลักด้วยครับผมแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ไปแล้วก็ได้เห็นประสบการณ์ใหม่ๆอะไรต่างๆทั้งเสื้อผ้าทั้งแฟชั่นของ Ferrari มันก็ทำให้เราเห็นว่าเออ Ferrari ไม่ได้มีดีแค่ไม่ไม่ได้มีดีแค่รถ
อืม
ครับผม
แฟชั่นเขาก็มีเสื้อผ้า
ใช่ใช่ใช่แฟชั่นสวยด้วย
อย่างเรามีการแลกเปลี่ยนหรือวัฒนธรรมกับต่างชาติยังไงบ้างเพราะเราก็คนไทยหนึ่งเดียวเลย
ก็พูดคุยพูดคุยทั่วไปเนี่ยแหละครับผมแล้วก็แบบเออ I'm come from Thailand อะไรอย่างเงี้ย
อา
feel นั้น feel นั้น
เขาต้อนรับเราดีไหม
ต้อนรับดีต้อนรับดีมากอย่างล่าสุดพี่ดีไซเนอร์ของ Ferrari ก็เพิ่ง follow ไอ จี ผมมา
อืม
ก็ไม่คิดว่าเออเขาจะให้การต้อนรับต้อนรับเราดีมากขนาดนี้ครับผมดีใจมาก
มีใครชวนไปร่วมงานอีกไหมคะแล้ว
อะไรนะครับ
มีไปชวนไปร่วมงานด้วยไหมคะงานต่างชาติหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไปอะไรนะครับ
ชวนร่วมงาน
ชวนไปร่วมงาน
อ๋อชวนร่วมงานอาจจะยังครับผมเพราะพี่ๆส่วนใหญ่เขาจะมาทางสายเออกีฬาบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับผมเราอาจจะยังหาจุดตรงกลางที่จะมีโอกาสได้ร่วมงานยังไม่ได้ครับ
ครับการที่เราแบบได้ไปแบบหลายๆ project หลายๆแบรนด์อย่างเงี้ยสำหรับกลัฟรู้สึกว่าเราแบบมันมันมันมีดียังไงต่อเราบ้าง
อืม ก็ได้ประสบการณ์แล้วกันครับเพราะอย่างอย่างที่บอกคือเราไม่เราอาจจะรู้จัก Ferrari ในด้านด้านเรื่องรถซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับแต่ว่าพอเราได้ไปเห็นในเรื่องแฟชั่นของเขาเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้ว่าเออแฟชั่นของ Ferrari มันก็มีสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเหมือนกันแล้วทำให้เราได้รู้ว่า Ferrari เขาก็ไม่ได้มีดีแค่ไม่ได้มีดีแค่รถอย่างที่ผมบอก
เออกดดันไหมเพราะด้วยความที่แบบขึ้นชื่อว่าเป็นคนนักแสดงไทยคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม ยาก
ก็กดดันนะกดดันนะครับแต่ว่า
ตัวแทนประเทศไทยเนาะ
ปกติส่วนใหญ่หลายๆแบรนด์ก็ไปคนเดียว
อื
<laughs> อยู่แล้วครับผมก็เลยอาจจะไม่ได้ไม่ได้กดดันมากเท่าไหร่แต่ก็ดีใจที่ได้เปิดประสบการณ์ใหม่มากกว่า
ม เออ
เห็นมีโอกาสไปร่วมงานประกาศรางวัลด้วย
อ๋อใช่ครับผม
งานอะไร
เออเป็นงาน Green Carpet ครับผม CNMI ครับผมก็ดีใจมากๆเพราะว่าเออเราไปงานแฟชั่นมาค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับผมแต่สำหรับงานนี้ก็จะเป็นงานแฟชั่นที่เกี่ยวกับเรื่องของ sustainability ด้วยเกี่ยวกับการรักโลกด้วยครับผมก็เราก็จะเห็นหลากหลายแบรนด์ที่แบบเขาอนุรักษ์เรื่องสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราได้ได้ได้เห็นหลากหลายมุมของแบรนด์แฟชั่นด้วยครับ
คิดว่าเขามองเห็นอะไรในตัวเราเพราะว่าเราเป็นคนไทยคนแรกด้วยที่ไปงานร่วมงาน
อืมครับ เห็นอะไรในตัวเราเหรอ ก็ ก็คงคงเห็น <laughs> ไม่ไม่ทราบเหมือนกันอันนี้อาจอาจอาจจะคงคิดว่าเราก็คงเป็นเด็กคนหนึ่งที่เคยทำงานเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้มาด้วยมั้งครับผมเขาเห็นว่าเราอาจจะมีมุมในมุมนี้ด้วยแล้วเราก็มีมุมในมุมแฟชั่นด้วยก็เลยเอาจับมารวมกันแล้วก็เชิญเราไป
พอไปสัมผัสงานนั้นเป็นยังไงบ้าง
โอ้โฮทางการมากคือได้เจอแบบหลากหลายคนดังมากๆเลยครับผมแบบ Anna Wintour อะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งแบบเขาเคยเป็นเป็น Head ของทาง Vogue อะไรอย่างเงี้ยเราก็ เป็นเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วกันไม่คิดว่าเราจะมีโอกาสได้เจอครับ
ครั้ง เออ ครั้งแรก คนไทยคนแรก
ใช่ๆๆดีใจดีใจมาก
มันรู้สึกยังไง
ขอบคุณมากๆเลยที่แบบเห็นศักยภาพผมในตรงนี้แล้วกันแล้วก็ให้โอกาสผมได้ไป represent ทั้งแบรนด์ Gucci ที่ผมได้ใส่ไปด้วยแล้วก็ได้ไปเอ่ออนุรักษ์เรื่องสิ่งแวดล้อมอะไรด้วยก็ดีใจมากๆครับ
ถือเป็นอีกปีทองเลยไหม เพราะเราก็ go inter ที ๆ เลย
ก็ ปีทองไหมก็อาจจะทองก็ได้ครับอ่าก็อยากให้ทองทุกปี ครับผมก็ขอบคุณมากๆแล้วกันครับ
ยังมีโปรเจกต์ต่างประเทศอีกไหมครับเหมือนปีนี้เราค่อนข้างบินเยอะเลย
มีครับมีก็เดี๋ยวเอ่อวันที่สาม สามตุลาคมนี้เราก็จะมีโอกาสได้บินไปที่สิงคโปร์ครับผมไปร่วมงาน Thriller Ball ด้วย
อืม เรียกว่าเราก็บินแบบไป
เออ
go inter หลายประเทศอยู่
เหมือนบิน
ใช่ครับ
พอสมควร
มาแล้วก็ไปไป
เออ
เอาจริงๆดูทุกปีก็บินบินบ่อยอยู่แล้วครับผมแต่ว่าครั้งนี้อาจจะบินไปทางต่างประเทศเยอะหน่อยทางทางแบบทางฝั่งยุโรปอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจดีใจ
ตลอด
หลายคนแซวโตบนเครื่องบิน
โตคือบนเครื่องบินใช่ๆโตมาเครื่องบินหลายปีแล้วครับ
อืมอย่างงี้
เรา balance ชีวิตยังไงบ้าง
เออ
balance ชีวิตแบบว่าให้เวลากับตัวเองยังไง
ให้เวลากับตัวเองไงก็วันวันพักก็พักเยอะๆครับวันพักก็ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องออกไปทำอะไรครับผมก็พักจริงๆเราจะได้แบบมีแรงในการทำงานในใน project ต่อๆไปด้วยครับ
อย่างงี้แฟนคลับชาวไทยแบบมีแซวไหม แบบไม่ค่อยได้เจอหน้าพี่กลัฟเลย อย่างเงี้ย เพราะว่าไปต่างประเทศ <chuckles>
ก็มีก็มีช่วงก่อนหน้านี้ก็จะมีแซวกันค่อนข้างเยอะครับแบบว่าแบบ inter fan คิดถึงแล้ว inter fan ก็หมายถึงแบบพี่ๆคนไทยเขาแบบเรียกเรียกตัวเอง
<chuckles> อา
inter fans อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าหลังจากนี้ก็อาจจะได้เจองานในไทยกันเยอะมากยิ่งขึ้นแล้ว
อืม
โปรเจกต์ในไทยกับแฟนๆล่ะคะ
เออ
ก็เดี๋ยวมีเรื่อยๆครับผมมีแน่นอนก็ฝากรอติดตามด้วยครับผม
โอเคค่ะ
โอเคครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ